ผลการดำเนินงาน กระถางดอกไม้ที่ทำจากไม้ไผ่มีความแข็งแรงพอสมควร สามารถรองรับกระถางดอกไม้ได้ โครงสร้างที่ใช้เหล็กฉากและสกรูช่วยให้มั่นคงไม่โยกเยก รูปลักษณะดูเป็นธรรมชาติและเข้ากับสิ่งแวดล้อม หรือพื้นที่กลางแจ้ง หลังจากขัดเคลือบไม้ไผ่แล้วดูเงางามและทนทานขึ้น เคลือบไม้ไผ่ช่วยป้องกันความชื้นและแมลง สามารถใช้งานได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง วัสดุหลักคือไม้ไผ่หาง่ายและต้นทุนต่ำ ใช้อุปกรณ์ทั่วไปที่สามารถหาได้ในร้านวัสดุก่อสร้าง สามารถใช้วางกระถางต้นไม้ได้หลายขนาด เคลื่อนย้ายได้ง่าย น้ำหนักไม่มากเกินไปครับ
ประโยชน์กระถางดอกไม้จากไม้ไผ่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสวยงามเป็นธรรมชาติ ทนทาน ระบายอากาศได้ดีช่วยให้ต้นไม้เติบโตแข็งแรง อีกทั้งยังส่งเสริมอาชีพในชุมชน ประหยัดต้นทุน
ครับ